ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊ามาแล้วนะครับ ก็มาชมขบวน เก้าแปดห้า ครับ เออ อืมครับก็ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวน เก้าแปดห้า ครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ หรือช่อง YouTube เพื่อนๆท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์ แล้วก็ดูคลิปให้ป้าป๊าสักสามนาทีห้านาที นะครับก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กับป้าป๊านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้กับบรรยากาศที่สถานีครับ ในขณะ ฝนตก นะครับ ก็ ต้องขอจบไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวกล้องป๊าป๊าก็จะเปียกนะครับครับ สวัสดีครับ